สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก็มาพบกับครูบีในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการจัดเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์นะคะ การจัดเก็บข้อมูลไว้ในคอมพิวเตอร์ จะจัดเก็บข้อมูลต่างๆ ไว้ในแฟ้มข้อมูลนะคะ เรียกว่า This PC นะคะ ซึ่งในแฟ้มนี้ก็ยังมีแฟ้มย่อยสำหรับเก็บข้อมูลแต่ละประเภทเลยนะคะ ก็ในรูปตัวอย่างนะคะ หน้าตาของ This PC นะคะ ในคอมพิวเตอร์มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างแฟ้มเก็บข้อมูลย่อยของ This PC นะคะ มันจะมีอะไรบ้าง ก็คือจะมี 1 ก็คือนี้เลย 3D Object Desktop Document Download Music Picture แล้วก็ DVD นะ วิดีโอนะคะเรามาดูกันว่ามันเก็บข้อมูลอะไรบ้าง ก็ 3D Object นะคะ เป็นไฟล์สำหรับเก็บข้อมูล 3D นะคะ Desktop เป็นแฟ้มเก็บข้อมูลบนหน้าจอ Desktop นะคะ Document นะคะ ก็จะเป็นแฟ้มสำหรับเก็บข้อมูลเอกสารนะคะ ก็อย่างเช่นเก็บข้อมูลรายงานข้อมูลนักเรียนนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับเอกสารไว้ในโฟลเดอร์ Document ได้เลยนะคะ ดาวน์โหลดก็จะเป็นแฟ้มสำหรับเก็บข้อมูลที่เราทำการดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าเราดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆที่มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ มันก็จะมาลงอยู่ในไฟล์นี้ทั้งหมดเลยนะคะ Music นะคะ เป็นแฟ้มสำหรับข้อมูลเสียงหรือเพลง ก็อย่างเช่น เพลง ดนตรี หรือว่าเสียงประกอบต่างๆนะคะ เราสามารถแยกมาไว้ในโฟลเดอร์นี้ได้ Picture Picture ก็จะเป็นแฟ้มสำหรับเก็บข้อมูลภาพนิ่ง หรือภาพถ่ายนะคะ วิดีโอ สุดท้ายเป็นวิดีโอก็จะเป็นแฟ้มสำหรับเก็บไฟล์ภาพเคลื่อนไหวหรือว่าวิดีโอต่างๆนะคะ หรือจะเป็นภาพยนตร์ก็ได้ แล้วก็สามารถแยกเอามาไว้ในแต่ละโฟลเดอร์ได้ในแต่ละประเภทนะคะ หลักการเรามาดูว่าหลักการจัดเก็บข้อมูลมีอะไรบ้าง 1. แยกประเภทของข้อมูลนะคะ เช่น ภาพเสียง เราควรที่จะจัดเก็บข้อมูลนะให้เหมาะสม ก็อย่างเช่น เราเก็บข้อมูลภาพไว้ในแฟ้มไหนคะ ไว้ในแฟ้ม Picture นะคะ หรือเราต้องการเก็บข้อมูลเสียงเพลง เราก็ต้องเก็บข้อมูลไว้ในแฟ้ม Music นั่นเองนะคะ 2 หลักการที่ 2 ก็คือให้บันทึกวันเดือนปีและชื่อข้อมูลนั้นๆนะคะ เก็บข้อมูลที่เราต้องการเก็บข้อมูลเนี่ยให้ชัดเจนนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เราเนี่ยหาข้อมูลได้ง่ายและไม่สับสนนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ขอจบ เนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมีใบงานอะไร เดี๋ยวครูจะแจ้งไว้ในโน้ต ไลน์ห้องนะคะ ให้นักเรียน ทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครู ใต้โน้ตนะคะเดี๋ยวครูจะสร้างโน้ตไว้ ครูก็อยากจะบอกว่าให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ด้วยนะคะ ไม่งั้นครูเนี่ยจะไม่สามารถเช็คชื่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย